สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับเพจร้านนัสลานลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ นี่นะครับ ถ้าทางช่อง YouTube ก็ Saranrom Coin Channel นะครับนี่นะครับ ช่องทางติดต่อทางร้านนะครับเพื่อนๆ Line ID 0954124443 นะครับ ส่งเหรียญมาประเมินราคาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ อยากจะขายเหรียญหรือว่ามีเหรียญตามที่ทางช่องประกาศรับซื้อนะครับ ก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรมาก วันนี้วันหยุดนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคมนะครับ 2565 วันนี้วันครูนะครับ ก็มีพัสดุมาถึง 1 ชิ้นนะครับ ก็จะมาแกะให้ดูนะครับ รีวิวด้วยว่า ทางร้านรับซื้อเหรียญอะไรบ้างนะครับ ประมาณไหนนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการเก็บสะสมของเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆนักสะสมที่อยากจะเป็นพ่อค้านะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับว่าเหรียญแบบไหนมีราคาแล้วก็ทางช่องผมรับซื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นพัสดุนะครับ ส่งมาตั้งแต่วันที่ 14 นะครับ จากอุดรนะครับ ก็อุดรมาสุราษฎร์ก็ค่อนข้างจะ เร็วเหมือนกันนะครับ EMS ก็ทางร้านผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ตรงข้ามตลาดโลตัสท่าข้าม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เพื่อนๆบางคนก็สับสนนะครับว่าอยู่แถวๆภาคกลางนะครับ ไม่ใช่นะครับ อยู่สุราษฎร์นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับที่ได้มาวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อ ผู้ส่งนะครับ ก็ส่งมาจาก เอ้ย ผมพูดผิดหรือเปล่าเมื่อกี้ ส่งมาจากอุบลนะครับ อุบลราชธานีนะครับ นี่นะครับ ก็มาแกะดูกันเลยนะครับ เหรียญยังไม่ได้แกะนะครับ อันนี้ก็ ผมหลักๆก็คือผมจะ ซื้อเหรียญนะครับมาขายแล้วก็ พอช่วงหลังๆเมื่อประมาณ 4-5 เดือนมาเนี่ยก็ผมก็เริ่มทำ YouTube ก็เลย เหรียญที่จะก่อนที่จะลงขายเนี่ยผมก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเป็นเหรียญประเภทไหนแบบไหนแล้วก็เผื่อจะเป็นช่องทางในการรับซื้อเพิ่มหาเหรียญเพิ่มของผมด้วยนะครับ นี่นะครับก็มาดูกันนะครับ นี่นะครับอย่างนี้นะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ ห่อมานะครับ เดี๋ยวตัดก่อน เดี๋ยวนะครับ ก็แน่นนิดนึง นี่ได้มาแล้วนะครับ นี่เห็นแล้วนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรแวบๆ เดี๋ยวปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับ จะได้ดูชัดๆ โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญ นี่นะครับ เหรียญที่ระลึกวาระต่างๆนะครับ ที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ก็มีเหรียญ 10 บาทครุฑนะครับ แล้วก็ อันนี้ออมสินนะครับ อันนี้กรมศิลปากรนะครับแล้วก็มีเหรียญ10 บาท ปี 2541 นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูตามนี้นะครับดูเพลินๆนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนี่นะครับอันนี้เหรียญ5ปี46นะครับก็รับซื้ออยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญตามนี้นะครับเพื่อนๆสนใจอยากจะขายก็ส่งรูปมาได้นะครับที่ line ID 0954124443 นะครับวันนี้ก็เล็กๆน้อยๆครับก็จะมีของทยอยเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเข้ามาเกือบทุกวันนะครับก็ผมก็อาจจะเป็นทำคลิปแบบรีวิวให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับจะได้ดูอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆนะครับเหรียญอันนู้นบ้างอันนี้อันนู้นบ้างอันนี้บ้างนะครับที่เข้ามาแล้วก็ มาและแนะนำให้ดูนะครับเพื่อนๆก็สามารถดูเพลินๆจดจำไว้ได้นะครับว่าเหรียญพวกไหนที่มีราคาขายได้นะครับอันนี้เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะครับ ทั้งหมดจะมี61แบบ61วาระนะครับผมก็ทำคลิปประกาศรับซื้อตัวนี้ไว้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับด้านตอนจบคลิปนี้นะครับว่าเหรียญแต่ละวาระราคารับซื้อเท่าไหร่นะครับผม ไม่ขอเจาะจงไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้ดูคลิปดีกว่านะครับผมอธิบายไว้เสร็จหมดแล้วนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเหรียญ10 บาทปี 2541 ก็รับซื้อเรื่อยๆนะครับมีก็รับเรื่อยๆนะครับมีเท่าไหร่ก็ ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับราคามาคุยกันนะครับราคาไม่ตายตัวนะครับอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่าย แล้วก็วันนี้ได้46มาอีก1เหรียญนะครับ เหรียญ5ปี46นะครับ ก็ราคารับซื้ออยู่ที่ 300-500 บาทนะครับแต่ว่าช่วงนี้จะรับซื้อที่500 บาทนะครับ เอ้ยไม่ใช่พูดผิดรับซื้อที่400 บาทพอดีเพลินไปหน่อยผมไปนึกถึงสภาพสวยถ้าสภาพสวยผมรับ500นะครับถ้าสภาพผ่านใช้แบบนี้ก็คือรับซื้อ400นะครับเพื่อนๆ ก็เล็กๆน้อยๆครับวันนี้มารีวิวนะครับก็เป็นการย้ำเตือนเพื่อนๆด้วยนะครับว่าเหรียญยังมีโอกาสพบเจออยู่เรื่อยๆนะครับถ้าเพื่อนๆรู้จักสังเกตนะครับอันนี้ก็ได้มา5เหรียญนะครับ5เหรียญนี้ก็ได้ไป หลายร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวก็ทำการ ตรวจเช็คคุยกันแล้วก็เดี๋ยวจะโอนเงินให้กับ สมาชิกท่านนี้นะครับที่ส่งเหรียญมาขายนะครับ ก็มารีวิวนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆดูเพลินๆผ่านตาแล้วก็ฟังผ่านหูจะได้จดจำได้ว่าเหรียญพวกไหนมีราคาขายได้จริงๆนะครับแล้วก็ทางช่องผมรับซื้อด้วยนะครับราคา ถ้าเพื่อนๆคิดว่าราคายังไม่สูงสามารถเก็บไว้ก่อนได้นะครับหรือว่านำไปเสนอขาย ในกลุ่มซื้อขายหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยู่ในกลุ่มซื้อขายหรือว่าไม่มีที่จะขายนะครับก็ส่งมาที่ทางช่องผมได้นะครับ Saranrom Coin Channel นะครับ Line ID 0954124443 นะครับการันตีรับซื้อให้นะครับก็ช่วงนี้ก็จะมี FC ทางช่อง YouTube ส่งมาขายเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นกระแสตอบรับที่ดีแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับทางช่องของผมนะครับว่า การันตีว่าไม่โกงซื้อจริงแน่นอนนะครับส่งเหรียญมาแล้วได้รับเงินทุกคนนะครับ ก็มีโอนทุกวันนะครับเกือบทุกวันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเข้ามาอีกนะครับ ก็ผมก็จะบันทึกคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับกับการรีวิว ที่เหรียญเข้ามาวันนี้นะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ